ทำโครงสร้างแผงเสร็จแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการหย่อนบ่อน้ำหย่อนปั๊ม submerse ลงบ่อน้ำบาดาล โครงสร้างแผง ตั้งแผงให้ดูครับ
ที่เดินทุกวัน ไม่ห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา
ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยครับ
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
หนึ่งแผงครับผม
ไม่ว่าสูงเท่าไร
แต่เราไปดูที่น้ำ
มันก็เลยต้องปี
ขึ้นนะครับขึ้นแรงมหาศาล
นให้สูงขึ้นไป
แผง 400 วัตต์ครับโมโนฮาฟเซลล์ ครับ
จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หน สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน
เดี๋ยวเราไปดูที่น้ำกันครับ
จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง
แบบไกลเลยครับ
No
เฉพาะโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆ
No สิ่งเดียวที่รู้
เดี๋ยวไปดูที่น้ำครับ ว่าน้ำพุ่งแรงไหม
ในตอนนี้ จะกี่วิธี จะขึ้นไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวัง ช่างห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน
โอ้ น้ำพุ่งแรงมหาศาลครับ
ไป
สายไฟไกลมาก
จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา
ไกลเป็นไกล
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
พุ่งเป็นพุ่ง
ไม่ว่าสูงเท่าไร
โอเคครับพร้อมส่งงานครับผม
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร
กำลังหย่อนบ่อ กำลังหย่อน submerse ลงบ่อน้ำบาดาลครับพี่
ต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้ง และต้องเจ็บกี่ครั้ง
สมกับมาอยู่กับใหญ่โซลาร์เซลล์จริงๆ <laughs> พุ่งกี่เมตรตลับเมตรตลับเมตรครับ ตลับเมตรตลับเมตร
อันเดียวพอหมดแล้วครับ
เฮ้ย
อันเดียวพอหมด
พอเลยไปโอ้
ของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
ตายตายตาย ตาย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 
จะคว้ามา
2 เมตรเลยครับ
ของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
โอ้โห ตายตายพี่น้อง ตลับเมตรตลับเมตรตลับเมตร วัดท่อ เหลือเม็ดเดียวครับ3 เมตรครับโอ้โห ตายตายตายแรงเกิน เอาอยู่ไหมเนี่ย ท่อแตกเป็นท่อแตก
ดูครับ พุ่งเกือบ2 เมตรครึ่ง
ผมกลับมาอยู่กับใหญ่โซล่าเซลล์จริงๆ ครึ่งเม็ดตลับเม็ดตลับเม็ดครับ
เอาตลับเมตรวัดเลย
ตลับเม็ดตลับเม็ด เดียวพอ พอ
ไป น้ำครับ
ตายตายตาย ตาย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  2 เมตร ลองน้ำ ระยะ 80 เมตร ยังแรงเหมือนเดิมครับ โอ้ เกือบแรง จากนั้นก็จะเอาน้ำไปวัดค่า pH แรง
โอจันทราดวงดาราส่องลงมา
80
ใจ
80หรือ100 เมตร 100 เมตร
วันหนึ่งจะวันไหนจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้อง
ครับต่อไปจะเป็นการวัดค่าน้ำเราสูบน้ำทิ้งมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้จะเป็นทางเสียโอ จะวัดค่าน้ำครับ ลองดูความผันแปรเอาอันใหม่เลยครับ เราสูบน้ำทิ้งมาช่างไปตักน้ำแล้ว สูบน้ำทิ้ง30 นาทีได้ เราจะดูความผันแปรของมวลน้ำ ที่เพิ่งขึ้นมาหรือเพิ่งซึมออกจากบ่อน้ำบาดาล ครับอันนี้ครับ
สิ่งเดียวที่รู้ ในตอนนี้ จะกี่วิธี จะขึ้นไป
จุ่ม เครื่องวัดน้ำ RO เป็นยี่ห้อที่ดีที่สุดเลยครับ 6.8 เลยครับน้ำออกมาใหม่
6.8
6.8 pH 6.7 โอ้โห สวยงามมากครับ ถ้าเราทิ้งน้ำไว้สักพักหนึ่งก็จะอยู่ที่ 6.2 โดยประมาณ นะครับ อันนี้ผมคำนวณจากเวลานะครับ ถือว่าเหมาะสำหรับ ปลูก พืช ไม่ว่าจะเป็นพืชการเกษตรพืชไร่พืชสวน พืชนา อะไรก็งามครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะวัดไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือน้ำระยะ 80 เมตรครับ
ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บกี่ครั้ง
ครับต่อไปจะเป็นการค่าน้ำเราสูบน้ำทิ้งมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้จะเป็นทางเสียโอ จะวัดค่าน้ำครับ ลองดูความผันแปรเอาอันใหม่เลยครับ เราสูบน้ำทิ้งมาช่างไปตักน้ำแล้ว สูบน้ำทิ้ง 30 นาทีได้ เราจะดูความผันแปรของมวลน้ำ ที่เพิ่งขึ้นมาหรือเพิ่งซึมออกจากบ่อน้ำบาดาล ครับอันนี้ครับ
เลยจะคว้ามา มันก็เลยต้องปี
ดุม
นให้สูงขึ้น
เครื่องวัดน้ำ RO เป็นยี่ห้อที่ดีที่สุดเลยครับ 6.8 เลยครับน้ำออกมาใหม่
6.8
6.8 pH 6.7 โอ้โห สวยงามมากครับ ถ้าเราทิ้งน้ำไว้สักพักหนึ่งก็จะอยู่ที่
กี่หน
6.2 โดยประมาณ นะครับ อันนี้ผมคำนวณจากเวลานะครับ ถือว่าเหมาะสำหรับ ปลูก พืช
แต่ฉันก็
ไม่ว่าจะเป็นพืชการเกษตร พืชไร่พืชสวน พืชนา อะไรก็งามครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะวัดไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือน้ำระยะ 80 เมตรครับ
เรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามอง
ลองน้ำระยะ 100 เมตร
ที่เดินทุกวัน
แรงเหมือนเดิม
ไกลสวย
เอาน้ำไปวัดค่า pH
โอจันทราดวงดาราส่องลงมา
โดยเสียโอ อันนี้ช่างแมน
ใจชายฟ้า
ก๊อป อ๋อพูดผิดช่างก๊อป เจ้าเก่าคนเดิมช่างแมน
จะวันใด
อันนี้ก็เจ้าเก่าคนเดิมช่างก๊อปกำลังหาเมียให้
ปีนให้สูงขึ้นไป
เดี๋ยวมาดูวิธีการวัดค่าน้ำ
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
โอเค
จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หน
สุวัสสุ ครับ
สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนตัวไปและฝัน
กำลังวาง ท่อสายไฟ
ต้องเจ็บกี่ครั้ง
ดูครับ เสี่ยโอยิงก้ามปูเองครับ ลุยงานเองเลยครับ พร้อมด้วย เสี่ยโอ ช่างก๊อฟช่างแมน
ตอนนี้
ลุยเองเลย อึดอึด
ไป
โอเคครับ
ตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวังช่างห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉัน